สวัสดีครับผมหรั่งแม่กลองครับผมวันนี้มาเจอกันที่จังหวัดพิจิตรครับผมแวะไปไหว้หลวงพ่อเงินหรือวัดหลวงพ่อเพชรนะครับนะเดี๋ยวดูก่อนว่าไปวัดไหนเพราะว่าช่วงนี้เย็นแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่านะครับเป็นวัดที่เดินทางง่ายแล้วก็น่าเลื่อมใสมากๆครับนะไม่แปลกเลยครับที่แบบวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ มีมูลค่าสูงมากๆนะครับ ยี่สิบห้าไม่ได้หรอ ยี่สิบห้ามันไม่น่าน่าเกลียดนะเชื่อผมดิ
ผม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 เชื่อพี่ไม่ได้หรอกเดี๋ยว
นะ
ผมเชื่อผมเชื่อตัวผมนี่แหละ
เท่าไหร่ครับพูดตรงว่า อันนี้พี่ไม่น่าไว้ สวัสดีครับผมหรั่งแม่กลองครับผมวันนี้มาเจอกันที่จังหวัดพิจิตรครับผมผมมางานประกวดนะครับมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับนะงานนี้ต้องทุลักทุเลนิดนึงนะครับไม่จองที่พักเลยนะครับนะเมื่อคืนตีสี่ตีห้านะครับวิ่งหาที่พักกับทีมงานนะครับกับน้องๆนะครับไม่มีที่พักเลยนะครับนะแล้วก็ได้ไปนอนโรงแรมชั่วคราวนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็ตอนเช้าประมาณ สิบเอ็ดโมงมาหาโรงแรมใหม่นะครับก็มีรีสอร์ทนี้นะครับนะรีสอร์ทว่างอยู่หนึ่งห้องสุดท้ายเลยนะครับนะโชคดีมากๆเลยก็ได้พักผ่อนกันตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วเดี๋ยวผมไปหาอะไรทานก่อนแล้วว่าจะแวะไปไหว้หลวงพ่อเงินหรือวัดหลวงพ่อเพชรนะครับนะเดี๋ยวดูก่อนว่าไปวัดไหนเพราะว่าช่วงนี้เย็นแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตามผมไปครับ ครับแล้วก็เข้ามาถึงวัดท่าหลวงนะครับนะเป็นวัดที่อยู่กลางเมืองเลยครับของเมืองพิจิตรนะครับเป็นวัดหลักเลยครับวัดใหญ่เลยนะครับนะที่ผู้คนชาวพิจิตรนะครับศรัทธามากๆนะครับนะผมเคยมาเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่าบรรยากาศด้านในเป็นยังไงกันนะครับ ครับแล้วก็เข้ามาในบริเวณโบสถ์แล้วนะครับนะผมเข้ามาครั้งแรกรู้สึกว่าแบบโหแบบโบสถ์สวยมากนะครับนะเป็นวัดค่อนข้างสวยมากดูเลยครับนี่ นะครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับนะซึ่งเป็นพระ คู่บ้านคู่เมืองของชาวพิจิตรนะครับ วัดสวยมากนะครับใครผ่านมาพิจิตรนะครับต้องมาไหว้ด้วยนะครับนะผมว่าเป็นวัดที่เดินทางง่ายแล้วก็น่าเลื่อมใสมากๆครับนะไม่แปลกเลยครับที่แบบวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ มีมูลค่าสูงมากๆนะครับ เนี่ยครับจะบอกว่านะสองอันนี้ได้เท่าไหร่สุดๆเอาที่ได้พี่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ได้ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบห้าไม่ได้หรอ ยี่สิบห้ามันไม่น่าน่าเกลียดนะเชื่อผมดิ
ผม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 เชื่อพี่ไม่ได้หรอกเดี๋ยว
นะ
ผมเชื่อผมเชื่อตัวผมนี่แหละ
นะ
เอาไปยี่สิบหกแล้วกัน
ยี่สิบห้านะพี่นะไม่น่าน่าเกลียด
พันเดียวเราต่างคนต่างมาไกล ถ้าพวกนี้ไม่รวยหรอกกำไรมันก็แค่เป็นเบียด
อืม ไปถุงมา ลองนับดูครับ ครับขอบคุณครับ สุดๆเท่าไหร่ครับอันนี้
เอาหกสิบสองมาแล้วกัน
เอาแบบ หกหมื่นแล้วกัน
ครับผมได้
ไม่ได้ต่อน่าเกลียด
ครับขอบคุณครับ
นี่พ่อปาน หกหมื่น เสมาหลวงปู่ทิมจบไปแล้วนะครับ จบไปแล้วเสมาหลวงปู่ทิมนะครับ
กสิกรพี่
เท่าไหร่ครับพูดตรงว่า
เอาแสนแปดพี่
อันนี้พี่ไม่น่าไว้
พันสองพันเอาสองพันสองพัน ซื้อมาสองพันได้ไปตัว
พุทโธเนี่ย
พุทโธนี่
แพงไหม
เอาสองหมื่นพี่
ไม่ค่อยติดไม่ค่อยติด ขอบคุณครับคิดตังกันดีกว่า
ครับ
มีสามอย่าง หกหมื่น
หกหมื่น
แปดสามห้า
แสนสามห้า หมื่นห้าห้า
ห้าห้าอ่ะลองกดเลย ครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะครับนะนี่หลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคเดี๋ยวเราไปดูกันที่โรงแรมครับว่าวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างครับ กลับไปที่โรงแรมกัน กลับที่พักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้บ้างนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับนะนี่ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนี่ นะครับ นี่แล้วก็หลวงพ่อบ้านแหลม ฉัตรทองนะครับ หลวงปู่ทิมครับนี่หลวงปู่ทิมมาอยู่พิจิตรนะครับ นะครับแล้วก็มีพวกพ่อป่ายวัดกำแพงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะนี่หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็เต่าหลวงปู่หลิวนะครับนะ นี่แล้วก็เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ นี่แล้วก็หลวงพ่อกลวยครับนะ หลวงพ่อกลวยครับหลังศิวลีนะครับมีได้ประมาณสี่องค์ ห้าองค์นี่ นะครับแล้วก็นางพญาครับอันนี้ นะครับไม่กี่ร้อยเองซื้อฟกได้นะครับแล้วก็ นี่พระผงรูปเหมือนปู่โต๊ะ แม่น้ำคูครับสวยๆเลย นะครับนะวันนี้ถ้าเกิดเป็นไฮไลท์จริงๆก็น่าจะเป็นนี่ครับ ราคาหลุดๆนะ หลวงพ่อโสธรครับนี่ลงยาแดงครับ นี่เห็นไหมนะครับ ไม่กี่พันบาทนะครับนะ ก็ถือว่าฟุกอยู่งานนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับไม่โดนพระเกแล้วก็ได้พระมีช่องว่างมีกำไรนะครับนะ ก็ฝากคลิปคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับงานหน้าผมจะไปที่ใดนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ